เด้ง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 
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง UBaan Studio นะครับ วันนี้ทางช่องอยู่บ้านของเราก็จะมา reaction นะครับ เพลงจากสปปลาวนะครับ เป็นเพลงກັບບໍ່ໄດ້นะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงของน้อง Youd Salavan แล้วก็ featuring กับน้องไอยูรินะครับ เอช ที เอช เจ็ดสิบสาม นะครับ เพลงนี้ก็ได้ปล่อยในวันที่ เก้า กันยานะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ณ ปัจจุบันนะฮะเพลงนี้ก็ทะลุ สิบสี่ ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ เพลงนี้ก็เพราะมากครับ ผมชอบเลย ผมฟังทีแรกผมก็ชอบเลยนะครับ เป็นเสียงเป็นเอกลักษณ์ทั้งสองคนเลยนะฮะ น้องเขาทั้งสองคนเก่งมาก ผมก็ติดตามผลงานของน้องเขาตั้งแต่เพลงแรก ๆ เลยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้ทางช่อง UBaan Studio ด้วยนะครับ
เออ แฟนเก่าที่เลิกลาดอกกันไป แต่มาตอนนี้เจ้าก็ดันมาเปลี่ยนใจอยากมาเป็นดอกคือเก่าย่างเข้ามาดอกโอบกอด ใจของอ้ายสั่นก็ย้อนมันยังฮักเจ้าหลายแต่มันก็คือสิเป็นไปบ่ได้ ย้อนว่าในตอนนี้อ้ายก็มีคนดอกของอ้ายอยู่แล้วเด้อน้องแก้ว กลับบ่ได้แล้วขอโทษอีหลี เออ ตอนที่มีอ้ายเจ้าก็ดันไปเลือกมัน เป็นหยังคือบ่ใส่ใจตอนที่เฮานั้นมีกัน ปล่อยให้อ้ายน้ำตาไหลและเจ้าก็ไป กับเขา ตอนมื้อที่เจ้าไปเสือกใหญ่ๆอ้ายผูกจอง ก็ยังดึงเจ้าบ่ได้ย้อนเบิดใจแล้วเด้น้องอ้ายก็ได้แค่เหลียวมองเบิ่งน้องไปเป็นของคน สุดสิกล้ำกลืนน้ำมันบืนออกทางตา กลั้นบ่ได้แล้วนะเกลือนน้ำตาที่สมนองพาเขาเข้ามาทุกข์มายอมฟ้ามันสั่นดันบ่อยู่อยู่บ่ไหวก็ต้องยอมเก่าที่เลิกลาดอกกันไป แต่มาตอนนี้เจ้าปัดดันมาเปลี่ยนใจอยากมาเป็นดอกคือเก่าย่างเข้ามาดอกโอบกอด ใจของอ้ายสั่นก็ย้อนมันยังฮักเจ้าหลายแต่มันก็คือสิเป็นไปบ่ได้ ย้อนว่าในตอนนี้อ้ายก็มีคนดอกของอ้ายอยู่แล้วเด้อน้องแก้ว กลับบ่ได้แล้วขอโทษอีหลี
Yeah, A T A seventy-three, oh no, yeah. โอ้ย ตอนที่อ้ายยังฮักเจ้านั้นกลับบ่สนใจ คนที่เจ้าว่าฮักเป็นหยังตอนนี้คือเสียใจ เจ้าบ่ต้องมาทักมันคงจะกลับไปบ่ได้ ตอนที่อ้ายเบิดฮักแต่เจ้าพัดกลับมาสนใจ ตอนที่เฮามีกันตัวเจ้านั้นนะบ่เคยแล บาดถึกเขานั้นที่มาและตอนนี้นั้นคือพันแปร เมื่อก่อนที่เฮาคบกันขอบอกได้เลยไอ้ฮักแท้อ้ายคิดได้เลยตอนนั้นคนที่ฮักจริงก็คือแม่ เจ้าบ่ต้องมาบอกว่าฮักว่าหึงว่าห่วงในตอนนี้ เมื่อก่อนที่เฮายังฮักใส่ว่าสิดูแลกันดีตัวคอยนั้นเลิกกับเจ้าเวลาก็ผ่านไปเป็นปีมื้อนี้เจ้าทำเป็นฮักและอยากจะกลับมาคืนดี Fake สิ่งที่เจ้าทำนั้นมันเอิ้นว่า fake คนที่เจ้าไปใช่ว่าตรงสเปคแต่เป็นยังมาตอนนี้เจ้าคือ cry to make and make me cry ตอนนั้นอ้ายมันก็คงเป็นควายและอ้ายจำเป็นคงต้องปล่อยเจ้าไปให้เจ้านั้นไปกับเขา คนที่เจ้าเลือกและเธอ
ตอนนั้นอ้ายฮักตอนนั้นอ้ายหลงสุดท้ายอ้ายพัดเป็นคนที่เจ้าบ่เคยหัวซาทุ่มเทให้เจ้าปานนั้นแต่เจ้าบ่เคยเห็นค่าบ่เคยอยู่ในสายตาของเจ้าเลยแม่นบ่มีแค่เพียงฮักเจ้าบอกมันบ่พอโอ้โอ้ละนอโอ้ละนอลาเอ้ย โอ้ โอ้โอ้ แฟนเก่าที่เลิกลาดอกกันไป แต่มาตอนนี้เจ้าก็ดันมาเปลี่ยนใจอยากมาเป็นดอกคือเก่าย่างเข้ามาดอกโอบกอด ใจของอ้ายสั่นก็ย้อนมันยังฮักเจ้าหลายแต่มันก็คือสิเป็นไปบ่ได้ ຍ້ອນວ່າໃນຕອນນີ້ອ້າຍກໍມີຄົນດອກຂອງອ້າຍຢູ່ແລ້ວເດ້ນ້ອງ ກັບບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຂໍໂທດອີ່ຫຼີ
ว้าว เพลงนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ เป็นเพลงกับบ่ได้นะครับ ของน้อง Youd Salavan แล้วก็ featuring กับน้องยูรินะครับ เอช ที เอช เจ็ดสิบสาม นะครับ เพลงน้องเพราะมากเลยครับ ฟังทีไรก็แบบเคลิ้มตามนะครับผม สำหรับสองคนนี้น้องเขาเก่งมากครับ ประสบความสำเร็จทางด้านดนตรีนะครับ ทางด้านการร้องเพลงนะครับ พี่ก็ขอยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับผมเพลงนี้ดังมากพี่ชอบมากครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์